สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ก็จะจะพาเพื่อนๆมาเดินตลาด กลางคืนที่เมเจอร์นะฮะ ฝั่งนู้นก็เป็นตลาดกรีนวินเทจนะฮะ ฝั่งของรัชดานะฮะ และนี่ก็คือเมเจอร์รัชโยธินนะครับ ไอแม็กซ์ นะฮะ ก็มีที่ให้นั่งรับประทานอาหารนะฮะตรงนี้ ปลาหมึกนะฮะไม้ละสี่สิบนะฮะสามห้ายี่ห้านะครับ มีเฟรนช์ฟรายนะฮะไก่กรอบนะครับ ไส้กรอกนะฮะกุ้ยช่ายนะครับ ไก่ย่างก็มีนะฮะข้าวเหนียวสิบบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็มียำปลาดุกฟูนะฮะทุกคน ข้างๆก็มีร้านข้าวกะเพราอาหารตามสั่งนะครับ ตรงนี้ก็มีร้านไก่ทอดไก่กรอบนะฮะ ชิ้นละสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมก็ซื้อไก่ย่างมากินนะฮะ ถ้าเป็นหนังก็สิบห้าบาท ส่วนอันนี้เป็น ปีกนะฮะ แล้วก็ข้าวเหนียวนะฮะ ปีกก็สามสิบห้าข้าวเหนียวก็สิบบาทนะครับ รวมกันก็หกสิบห้านะฮะ ก็มาสั่งกะเพราหมูกรอบนะฮะทุกคน กะเพราหมูกรอบก็ราคาอยู่ที่หกสิบบาทนะฮะ มีเมนูอะไรบ้างครับนอกจากกะเพรา
มีพริกแกงพริกเผาค่ะลูกค้า
พริกแกงพริกเผา มีทะเลทอดกระเทียมด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อไหร่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาหารตามสั่งนะฮะ แต่ว่าเน้นกะเพราซะส่วนใหญ่นะครับ
ดูด้วยว่าพื้นที่ห้องมันเป็นยังไง
เมนูก็มีตามนี้นะฮะ ราคาห้าสิบหกสิบนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกะเพรานะฮะ ผัดไทยก็มีนะฮะ มีหอยทอดด้วยนะฮะ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเน้นอาหารไทยนะครับกะเพราผัดไทยนะฮะ อาหารไทยยอดนิยมของคนไทยนะครับ
พริกแกงหมูกรอบพิเศษไข่ดาวค่ะ ก็มีดาวอีกหนึ่งใช่ไหม ใช่
ครับก็ได้แล้วนะฮะเมนูกะเพราหมูกรอบราดข้าวนะฮะราคาหกสิบบาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตลาดกลางคืนข้างเมเจอร์รัชโยธินนะฮะตรงนี้ก็มีของขายเยอะแยะมากมายนะฮะสามารถมาได้นะครับ ราคาอาหารก็ไม่แพงนะฮะก็ มีตั้งแต่ราคาสิบบาทไปจนถึง หกสิบเจ็ดสิบ บาทนะครับก็สามารถมาได้นะครับก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ